สบายดีสบายดีพบกับพี่น้องเอฟซีเวิร์ตุกุลทุกคนบ่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศน,นะพี่น้องเนาะหลังจากที่ซักกลมเนะาะพาตัดแล้วกะรู้สึกว่าจะคลองกะดีขึ้นหลายพี่น้องพาได้สองมือเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกว่าป่วนเลยบัณนี้ขึ้นมาสัน่นเทิงสั่นหาเลยบัณน,นิ้พี่น้องุกบรรยากาศทั้งหลังย่างได้เนาะพี่น้องอยู่ไทยกับเพื่อนกะเครื่องมือแพทย์กับท่านสมัยเนาะพี่น้องเนาะพาได้มือหนึ่งสองมือกะย่างได้แล้ว ผู้วันวนเนี่ยคือมาโหลดคลิปทิ้งสั้นหาพี่น้องก็เลยมานางอัดคลิปให้พี่น้องฟังเนาะคือว่าบอกสบายเนาะแล้วก็ผ่าตัดกันัดกบะมอเดระมาอาทิตย์หนึ่งกวะมอก็ให้มาผ่าก็ยอมหับว่าอยู่ประเทศเพิ่นกับเก่งเนาะพี่น้องคือมือทันสมัยแล้วก็เพิ่นเหตุยังกะมีคือแบบว่าสอกลิ่มเคยผ่าตัดเนาะพี่นอ้องคือไปและะ้วกะเชิญฟังอาการผ่าตัดเขาให้บอกล้างเนาะลจางจี่เตรียมตัวรอลายมือ วดขางดน,น้าตันตกแตงคืนเนาะึ้นไปหอดวเวลาเข,เขากาจะมีคนมาเค้นเอาเขาไปผ่าไปผ่าตาดัดคืนเวลาึ้นเคียงไปแล้วกะไปหอดแล้วกะขาเจ้ากะมาเอาเขาไปแหละซองกึ่มบล็อกหลงังขาเจ้าไปให้เขาโคตรเนาะพี่น้องทา้งผู้ใดเคยบล็อกผ่าผ่าตัดและบล็อกหลงังกระสีเขาให้เขาขึ้นเตียงแล้วนอนโคตรแล้วเขาก็เสียเอาอาสียาเขาในแอวเขาเนาะและพอฉีเข้าไปปุ๊บมันกระสีซาหลุดไป่นองเขาก็เสียเขานอนนอนงายป่บนนี้นอนตรง อ่าประมาณบ่อนหาที่มองกับเริ่มพาตัดบุหุศอยังเลยพี่น้องบุหุศแต่ตอนไนหนหึกว่าตัวเองสิตายหายใจแต่ในหุคอนี่แหละอ่เจ้ากึ่มแบบเป็นอันทงน้ำเลาวพี่น้องทงน้ำแบบอันอยู่ในโมลูกะนะพี่น้องก็เลยบแบบว่าตอนนั้นเขาขึ้นหายใจอยู่ในหุคอนี่แหละ,จหละ,ะเจ้ากูตายเลยคือในใจกูตายเลยแบบนี้เจ้าก็มัดแขนมัดมัดแขนเอาสองขางยันเอาไปอ่ายันมือเอาไปแบบไปอันนะไปจับไปยังคณะเพราะว่า ขนเฮามันยังสิแขนเฮานี่มันมันมันขยับได้เนาะพี่น้องแต่ว่าขาเนี่ยบ่จะขาอึกลงไปจะขาเขาบ็อกน่ะบ่ฮู้สึกบ่บ่ฮู้สึกโตแต่ว่าจะฮู้สึกโตแขนเฮาเจ้ากมัดแขนว่าเจ้ากประมาณ10นาทีู้สึกหนาวหนาวสั่นู้ว่าซกึมบ่ฮู้เป็นคือกันบ่ทุกคนบ่หนาวสั่นแล้วเจ้าก็สิเปิดคล้ายๆอ่าฮีเตอร์ให้เฮาเนาะมันอุ่นในบริเวณเครื่องเครื่องส่วนบนของเฮา่นะมันก็สิอุ่น ข้างล่างนี่ซาบุงเมือมัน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 หนาวแบบค้างข้างกระไตสั่นเลยเด้พี่น้องเขาต้องถามวา่าหนาวบ่อ่ะพยาบาลถามผู้ซอยเพิ่นถามมานันหนาวอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องแป๊บเดียวเวลาพ่าตัดก,ก็บ,บ่ได้หึงดอกแต่ว่าตอนตอนตอน,ตอนบรร่นผาหันถาดนเพราะว่าต้องรอคิวคนหลายเนาะพี่น้องคนหลายแล้วก็บ่แม่นมีแต่เฮาผู้เดียวคือเฮาาสราเเฮาบ่นักเพิ่นก็บ,บ่ให้ผาไวพว่อันต้องรอคิวแบบเอาคนที่นักไปก่อนเนาะพี่น้อง เอาคนนั่งักผพาก่อนเนาะแล้วก็พาแล้วแล้วก็ครึ่งชั่วโมงก็ออกมาออกมาเราบนห้อ,หองพักพื้นอีกได้พี่น้อยห้องพักพื้นอีกะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเขาจะติดตามอาการเท้าวัดความดันวัดเลี้ยงเท้าแล้วก็เบ,บิ่งชีพจรเท้าเนาะเบิ่งชีพจรเท้าเลยกะจะอันไหนแบบเบิ่งชีพจรแล้วก็เบ,บิ่งว่าอาการเขาเป็นจงได้นกักหรือโมนักนะและข้าเจ้าก็ ติดตามจนเหามันลงจนเทาแบบว่าเศร้าหนาวเศรอย่างเศรัดนะออกมานหน่อยเนี่ยเดีมานห่มห่มอันที่มันเป็นจักเขากลุ่มกับบุกห่เนาะมันเป็นแบบภพห่มมันจะอุ่นๆนะนะพี่น้องมันแห้งเพิ่นจะแห้งกายเาอบอุ่นเนาะแบบเขาสันหนาวนะอืและคือแบบว่ากระดีเนาะพี่น้องกับปลอดภัยไปเลยดีกับบุเป็นหยางเนาะกับหมอเพิ่นเก่งเนาะพี่น้องแต่ถ้ามาอยู่ใกล้แพะไก่หมอไปเที่ไทยข้างนอกภาเพิ่นเก่งเพิ่นเชียวซาและเพิ่นกะเบิ่งความปลอดภัยเขานี่สูงคือแบบเซียนยังกระยา เพิ่นบ่เป็นเพิ่นสิผาสิสิปานเลเนาะเพราะว่าเพื่อนต้องเช็คสุขภาพพอก่อนว่าเขามีหลบจาตัูยังโบแทกเนาะวัดแทกแบบตั้งทรงความดันเบาหวานหัวใจเขามีโบเพื่อนจะให้เฮามาผ่าบ่แมวนว่าซุ้มสีคุมหาผ่ารูดได้ติงน้อยคือความละเอียดสูงลวก็ความละเอียดความละเอียดคือความปลอดภัยนะเพิ่นกะเป็นห่วงความปลอดภัยเฮาลวก็เพิ่นกะต้องเบิ่งเบิ่งๆบงหลายๆลาอย่างเบิ่งภาวะแทรกซ้อนโบหรือว่า เบิ่งอภรณจะตามมาเนาะก็เลยแบบว่ากะพันไปดีๆกะบ,บ่มีหยางเนาะกะขอขอบใจพี่น้องเอฟซีถกคนที่ใหก้กำลังใจสาวคืมลกากะบอกว่าสาวคืมสู่เป็นหยงางผมว่าคอมเมนต์อยู่ในใตค้คลิปเนาะอยู่ในใต,ต้โฟดโฟ์ทูกตะขึ้นตะบิดแต่พี่นอ้องอ๋อนะขึ้นทีหลังจากผ่าตัดมาตอนต้นต้นผ่าฮะโบกเจ็บต่พี่น้องโบรู้สึกแสบโบรู้สึกปวดแต่หลังจากเบิด์ตลิเดียาชาหกชั่วโมงด้วยบัณฑนแสบแพ้ปากบาดวีวีวีตายบาดในตายโลดราตาย ผรูสึกว่ามือขึ้นบรินอนบิดขึ้นเพราะว่าออกมาจากห้องปุ๊บ่นก็จะถอดสายน้ำเกลือเนาะสายน้ำเกลือออกให้สักึ่มแต่ว่าสักึ่มเซ็งซีมีสายอยู่สายเป็นแหนะใบแหนทส่งนะพี่น้องเป็นยังบริถอดก็คือแบบปะไวจนตื่นเช้ามาจังเดียวออกแลก้วก็แสบแพ้บิดขึ้นมือนะมือขึ้นต่บิดบรินอนบดขึ้น่าตัดสองมุงเครื่งแปสองทุ่มครึ่งเอมนบาบสองมงครึ่ง ใส่ยาใส่ยาชาเนาะพี่น้องแล้ววันนี้ประมาณประมาณประมาณเอียงก็ประมาณ,มาณ,มาณบ่ายสองโมงเคืงใส่ยาชาแล้วก็สองทุ่มเคืงริดยาชาเบิดแสบเบิดคืนบาน้านสอดแจ้งบริณนทน์เลยแสบแพ้แสบปากบาดปวดแสบเบิดคืนเลยสอดแจง้งหลังจากที่เบิดริยาชาตานตอนที่รบริยาชานางก็บอกอนางเก่งนางบุเป็นยังวะสบายมากซิวๆนางวะ นางก็บอกเออมันบกซึกเจ็บตอนธรรมดาเนาะตอนบัลิียาชาอย่างมันเวิร์ดดอกบัลลียาชาเวิร์ดด้วยาะนี่นางก็เจ็บวีวีวีโอ้เวิร์ดคืนสดแจ้งเลยบริณอนเลนพี่น้องถ้ากะฮักกะได้นอนเมื่อคืนนี่น้องเมื่อคืนนี่ก็รับสบายพอว่าเริ่มเริ่มเริ่มก็เริ่มแบบกะบบริสแอบแต่กะพออดได้อืมกะดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องผู้ประเทศไทยประเทศไทยประเทศลาวอยู่เบื้องนะพี่น้องประเทศลาวอยู่เบื้องผู้เนี่ยบอกแล้วพี่น้องอยู่มันมีฝากอยู่เบื้องน้าเป็นประเทศลาวกะ ดีขึ้นกับเขาขอบใจเอซทุกคนที่เป็นห่วงปัญญาสก,กึมเนาะให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะและ้วก็ที่แรกมองก็ว,ว่าที่ให้เมื่อเมื่อวานนี่จะสกึมขพอ,อยู่ต่อเบิ่งอาการเพราะว่าจะกลับไปกลับมาถ้าเกิดว่าเมื่อแล้วกับชยากการเดินทางไปมาอีกกเลยอยู่ต่อจนู้แลกสกับมือวันอาจจะเป็นเมื่อนี่เมื่ออื่นสีเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องปไปเป็นการล้างจากทีอาเอาบัาดแผดนขามาได้สามมือกัน เห็นอาไปต่ออีกสามมือเพราะว่ามันเบิดกำหนดเด็กเพราะว่าซอกึมจับบัตรพันแดนมาบดยามพาสปอร์ตเนาะมันก็ซีดได้สามสองคืนสามมือเพราะฉะนั้นเขาต้องไปต่อก่อนเบิดอายุเพราะว่าเดี๋ยวเปิดสิป้าเขานะพี่น้องอ่าแล้วก็ให้อาไปต่อเนาะพี่น้องกะตื่นเต้นกะผ่านไปโดยดีเนาะเคียวจะคอสิบลอดเคียวตายโหลดกูตายโหลดมือนนี้วะหลังจากที่เปินสิจะซ่ากาไปรู้สึกว่าให้ใจแต่นี่นี่ให้ใจแบบบุกทุวท่อ ทุกท่องพี่น้องตะวากะยังดีเนาะอยู่ใกล้เพชรใกล้มอแบบเพิ่นก็เก่งเครื่องมือเครืทิมไม่กับทันสมัยเราก็เลยแบบอ่าอุ่นใจที่เขามาหักษาเนาะเพิ่นนะอยู่ประเทศไทยกันยังพอเป็นเพื่นดีเพิ่นเก่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็ต้องต้องให้เครดิตเพิ่นแหละพี่น้องเออเขาต้องยอมหับประมาณนั้นนะพี่น้องยังดีตัวเองได้มีโอกาสเนาะพี่น้องได้มาหักษาอยู่ประเทศไทยเน,ะนาะคาร์เนวาภูพบ่มีกับบ้านเฮาแหละแต่ก็ดีคือกันตะวากะเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาชอกึุมบ่เคยหักษาอยู่บ้านเฮา เป็นยังกับโซล่ากมีแต่มาไทยแม่กับมาไทยน่องกับมาไทยนอ่อ้ก็คุณซื้อของช็อปพี่น้องเยน็ยนๆอากาศขึ้นมาสูตรอากาศบริสุทธิ์จะในพยาบาลสิบห้าแล้วไปใส่แล,ลว้วนางอันนี้ไปใส่อีกแลว้วอะไรข้มขีดดื้อตื่นเช้ามาเลยแกมีแห้งนั่นแหละกับยา,ยางได้พี่น้องอขึ้นลิฟต์ลงไปเซเว่นไปซื้อขนมไปซื้อแนวกิน คิดหอดเอฟซี FC ทุกคนอยากไปถ่ายคลิปแล้วตอนนี้ล่าสุด้ากะตีนได้นหนึ่งอ,อยากไปถ่ายคลิปเลยคือจังโดนโดนอนพี่น้องเพ่อสีขามานอนนั่งๆนังน,นอนนอนอยู่บุกขาบบุมือจ้าเถื่อฝนตกคู่มือคู่มือั้งแต่มาอนี่ก็ได้ ดีสึกช่วงท้ายเดือนก็เลยแบบโบวุ่นวายปนดี่น้องกับชีวิตเนาะพี่น้องก็เลยได้ผักผ่อนยาวๆไปมาอยู่แบบนี้ถือว่าได้ผักผ่อนมาซะคันอยู่เพื่อนกับขนาดบุษบายเล็กๆเนาะยังบม่ได้ผักผ่อนเลยพี่น้องไปจนแบบเบิดพลังกูเลยเบิดแบบเบิดแหงนางก็ไระแด่สายแป่นตาใหม่บอก่อชิ้นไปเลยพี่น้องฝนจะตกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้วฝนจะตกฝนจะตก คือมาอัดคลิปไอ้บริเวณคือมาโหลดคลิปเพราะูาย่ยูสั้นชาวกึอมอยู่บ่มีไวไฟเนาะาโหลดของอเน็ตไทยกับเปลืองเงินพี่น้องเลยก็เลยได้ขึ้นมาโหลดอยู่นี่นั่นแหละสั้นหาเปิดปิดไปปั๊บปุง้งโชขาวพ,าพี่น้องบ่่คยมีคนผูกสั้นอลยเป็นตึกใหม่เดี๋ยวก็สิลงไปเลยพี่น้องเ้ยึ้นมาอัปเดต มาทักทายสบายดีมาบอกอาการสุพี่นองพังเนาะกับขอบใจเพื่อน้องเอฟซีทุกคนที่เป็นหัวใ่ยยกัน,กนหล่ะค่หรังใจสก,กลุลตลอดมาเนาะสก,ก,กุลกคิดว่าตัวเองก็ได้พ้นบุญเถิดจากการช่วยเลือคนอื่นเนาะทีตัวเองมีโอกาสได้มาก้าหมองดีๆหมองเจริญหมองที่ว่าพัฒนาเครื่องมือทันสมัยมันก็ดีไ้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือพ้นกับบุริคิดยันได้พี่นอ้องคือพ้นบุญที่ตัวเองเหตุมาสั่งมาได้พี่นอ้องคือมีโอกาสได้มาอยู่จุดนี้เนะาะพราะหลายๆคนอยากมาคือเฮากับบริมาได้บางคนนะ,นะพี่นอ้อง อันนี้ขอโทษขออาภัยเด็ชกชาวกลุ่มบริเตนเทียบหรือว่าเสียร์ไทยคือว่าอยากว่าว่าการที่เฮาเห็ดบุญเห็ดกุศลหรือสั่งความดีบางครั้งกับบริตอบแทนมาเป็นเงินเป็นทองดอกพี่น้องเอกก็คือก็อคือมันส่งกลับมาให้เฮาแบบว่าเฮาสิเหตุยังกระส่างเนาะพี่น้องมันก็สะดวกสบายมันก็สีส่งให้เฮาแบบาลาบลื่นเนาะคือชาวกลุ่มเนี่ยแหละถ้าบางคนกันกบสีเบิ้ลเงินลายเนาะคือหันต่มแท้ชาวกลุ่มบุม๋ีประกันกันสามสี่หมื่นบาทโบนเอจนะประมาณนี้สามสี่หมื่นบาทรวมทั้ง ฝากใส่ซองให้หมอแล้วก็ร่วมทั้งมาตรวจตรวจก่อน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 จำนอนโรงพยาบาลนี่นะพี่น้องเขาต้องให้เช็คสุขภาพทุกอย่างว่าเขาแข็งแรงดีบ่รวมๆแล้วนี่หาหมื่นบาทนี่เอาไปอยู่ถ้าเสาขึ้นบ่มีประกันเนาะพอขนาดมีประกันนี่ก็ได้เสียแล้วประมาณหมื่นหนึ่งก็คือใส่ซองให้หมอเนาะอฝากไข่ไปเรื่อยธรรมดาอยู่แล้วจะได้หมอเก่งหาพันบาทหาพันสามนี่ฝากไข่เมื่นนะแ้วก็ก่อนฉิมจำนอนห้องมอเนี่ก็มาเช็คสุขภาพนี่กันหนึง่ง หนึ่งพันสี่ร้อยบาทเสกสุขภาพแพทยตังทรงเบาหวานความดันหัวใจเจาะเลือดเนาะก่อนศีขษะมาหุงบาศมือมอมอนชินัดนอนหะนะมือมอสินัทนอน,อนหุงหมอเขาตกเศษทุกอย่างเสกแล้วมอก็เสียหายไปหนักเท่าบัานเขามาน,น,นอนมานอนไม่ได้ไม่ไ้แอดมิดถาพา,าแล้วก็เบิดอยู่กันหาหกพันเฉพาะแต่าคึบมานอนอนี่ตั้งแต่มานี่นะเงินส่วนตัวเนาะเงินส่วนตัวจ่ายไปเบิดแล้วหมื่นกว่าบาททั้งมุดต่ว่าถา้า เมื่อออกเบิ่งๆว่าประกันใช้ได้บ่เท่าใด๋แต่เฮาบ่ใช้เนาะพี่น้องประกันใช้ไ้แต่ซอกึ้มกะเสียประกันเนาะแต่ละปีปีนึง30,000กว่าบาททุกปีซอกึมจ่ายยามกลับมาก็ประมาณ10กประมาณ10ปีแลเพราะว่าเฮ็ดไว้ตะกี้น่ะหาเงินได้ก็เลยบอเฮ็ดไว้เพื่อสุขภาพตัวเองบ่ดีนนี่บ่คิดว่าจของสิได้ใช้ด้พี่น้องแต่พอมื้อนึงเฮามันมันปรับมันมีก็ได้ใช้เนาะมันก็ดีนึงเฮามีประกันเฮาก็คือจังพยาบาลเพิ่นกบอกว่าเออเฮานอนําก็นอนเพราะว่าเงินเฮามันเหลืออยู่แล้ว ก็คือว่ายางซาเขามาเขามีประกันเป็นคนต่างด้าวเป็นคนต่างชาติกะเขาประิดูแลเขาดีเนะาะว่ายงซาทุกอย่างมันก็เออปัจจัยมันก็คือเงินเนาพี่เนาะทุกเมื่อนี่ก็ต้องใส่เงินไปใส่มาใส่ก็ต้องใส่เงินอยู่แล้วทห่ดีเขาเป็นคนเล่าเนาะมาขามาประเทศเพื่นนอนเขาก็ต้องมีค่าใช้ใจา่ายหลายเพิ่นชิไ่เงินเขาทุกบาทอ่ทุกบาทว่าสันซะที่เขามาหักษานะ่ะนอกจาก คือจากสกึมเคยได้ยินอันมูว่ะต้องจากเข้าไปหาเพิ่นแบบมันการซีมียังก็สงเคราะห์ว่าสกึมกับบุหูหรอกสกึมบุเคยไปใสไปขอเพิ่นก็ได้ค่ะถาคนบ่มีอะไรนะเพิ่นกับสี่ผ่อนพันหเลยยังนี่เนาะแต่เพิ่นก็ต้องเบิ่งว่าเัาเป็นคนอนาถาบ่บ่มีญาติบ่มีเงินทุกยากอะดีรอบ่จังสีนะเพิ่นจังสีแบบว่าบ่บ่ได้หายใจนะซาติเก่าเห็นคนลาวเนาะมาพาตัดเบิดเงินหลายเลยเพิ่นก็ไปขอขอกับหมอกับแพทย์กับกับกับอีหยังก็โฮงพยาบาลบ่าสกึมกับบุณยใจ ่ในพุ่มกับเพืคอนเพื่อได้ยนิน,ยนเขาว่าเนาะพี่น้องแต่กับประทับใจมหัศาลรยความสะอาดความสะดวกสบายการเบิ่งแงงดูแลเอาใจใส่ก็ดีเนาะขนาดโรงพยาบาลหลักเลยพี่นอ้องมันเป็นตึกพิเศษอยู่แต่เพม่อนกันดูแลเขาดีเนาะแต่สลัดโซไลสกึมสิไปแต่ฮ่ององเอกชนแต่ว่าเอกชนนี่หมอนี่หมอเก่งนี่เพคนบนเขาไปพูดเขาก็เลยเยขาเขาก็เลยขับมหัศจรอยู่นี่นะ,นะพ,พี่น้องโอเคพอรมพี่น้องคลิปนี้ก็จำนี้เนาะ ซสกึมกระคอโอ้ยพรพี่น้องทุกคน FC ทุกคนและผูมม้มาเบิกมาชมมาติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ดีดีมีแห้งสุขภาพแข,งแข,ข,ขลล็งแรงคขาคลายร่ำรวยปัสจากโรคไข้ไข้เจ็บเป็นกำลังใจซสกึมต่อไปแน,น่ซสกึมกะสิกับไปที่กะกะอยากขึ้นเนื้อโนบะทุนเลยขึ้นเนื้อไปแจกเสื้อผ้าที่พอหักน้องอ้อมทานพุทธบุษราฝากมาต,าตามั้งเหตไทยจะไปแจกทั้งเนื้อน้องๆที่บ่มีเสื้อผ้าใส่ขาดแคลนบ่มีไฟฟ้าพี่น้องขึ้นไปจากตัวเมืองหาชิปลักขึ้นไปเชิงภูเลยอยู่หมู่บ้านอยู่กลางภูแหละ แทนทั้งอาหารเข่าน้าอึดเขากินตนไม้กินตะกอยแทนเข่าไปเห็นมาเสนงอีทตนก็ยังโชคดีที่เฮาได้มาอยู่จุดนี้ได้มีข่าวปราอาหารมีได้กินอิ่มหนุงอุ่นเนาะคิดถึงคนที่บุมีก็คือแบบว่าเฮาก็มีกําลังใจหลายกว่าหลายขึ้นแต่เพราะฉะนั้นสกุลกับิไปสวยเรือบนจากขนาแน่ก็ถ่ายคลิปสารับทรัพย์เปลี่ยนกันเดอพน้องจะาพ่เบื่อกันทั้งหาคู่ทั้งเปิดใจทั้งแม่ห้างนั่งใหม่ทั้งข้ามบุญเนาะสารับทรัพย์เปลี่ยนกันไปซตสายบุญก็คือบบป้าเนี่ยนว่า สกุมกับมีเอะหักไอหักที่คอยเป็นสะพานบุญให้ใหสก,กุมเป็นสะพานบุญไปสอยเรือคนถูกคนยากคนตาบอดแต่เพื่อนจะสอยแต่คนถูกคนยากคนตาบอดคนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคนถูกคนยากคนขาดแคนลนอหลีแต่พเรื่องหากู่เรือเปิดใจยังเพื่อนกะเพื่อนบริสอยด้าน,นี่สก,กุมกับบริวายังสกึมเขาขอบใจอาหารเออยหักที่เพื่อนคอยเบิ่งคอยแยง,งคอยสนับสนุนถ้าสก,กุมบบมีเพื่อนการไปมาการสอยเรือการบริจาคเขาก็บุมีเงินมามา,มาสอยเนาะ ก็มีหลายๆคนแน่ที่เขาซอยมาตลอดก็เขาให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแห้งค่าคา,ายลำรวยปรสัสจากโรคภยัยไข่เจ็บมีความสุขตลอดปีตลอดไปเดอ้อทุกคนคลิปใน้ากุมกระฝากไว้สำนีก่อนพบพอกันคลิปหนาสบายดีสบายดี